โอเคค่ะ มันมี 50 แผ่นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เลยใส่เลขหน้าไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ระบายทุกวัน ซึ่งเราไม่ได้อยากระบายเรียง แล้วก็อาจจะสุ่มว่าจะได้หน้าไหนนะคะ อาจจะเป็นการจับสลาก แต่ว่าวันนี้เราไม่มีสลาก พอดีว่ามันวันที่ 8 เราก็เลยว่าเราจะระบายหน้าที่ 8 ค่ะ มาดูกันว่า หน้า 8 เนี่ยจะเป็น ภาพอะไรนะคะ อุ้ย เป็นอะไรคะเนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงเนาะ หมวกมีผ้าคลุม โอเค เราจะ ระบายภาพแรกของเรานะคะ ผ้าคลุมตัวนี้เราจะเอาเป็นสีแดง เราชอบสีแดง แดงสีชมพูหรือชมพูไม่รู้ นี่ อันนี้ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้มานั่งระบายสีอะไรแบบนี้ พอโตมาเราก็มีงานที่ต้องทำเนาะ ตอนเด็กก็ระบายอยู่ โตแล้วไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ อาย คือทุกคน สีเรามันทู่แล้วอะ <laughs> เราคงต้องไปเหลาใหม่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาค่ะ อายเราไม่ถนัดเพราะว่า แขนเราอ้อมหน้าขาตั้งกล้องอยู่ <laughs> เรารู้สึกว่าการตื่นไปทำงานของเรา แต่ละวันคือแบบ เหมือนจะ ห่อเหี่ยวมาก มันห่อเหี่ยวยังไงรู้ไหม ชีวิตการเป็นผู้ใหญ่อะ ไม่อยากไปอยากนอนเราก็ต้องไปทำงานนะเนาะ ถ้าไม่ไปเราก็ไม่มีตังค์ ซึ่งวันนี้เนาะ เราเห็น คือต้องขอพูดก่อนว่า ที่เขาบอกว่า ผู้ชายดีอะ ถ้าเราเลือกผู้ชายดีอะ ไม่รู้ว่าดีจริงไหม แต่ถ้าเราเลือกผู้ชายหล่อคือหล่อจริง เราเห็นคือทุกคนเห็นว่าหล่อ คือวันนี้ไม่ใช่อะไร เราขับรถผ่าน คือมีคนส่งพัสดุ ซึ่งไม่บอกนะคะว่าเป็นบริษัทอะไรไม่อยากกล่าวถึง มาส่งที่ทำงานของเรา คือจังหวะที่ขับรถสวนกับเขาอะ หล่อมาก รู้สึกว่าวันนี้คุ้มและที่เจอคนหล่อ หล่อจริงค่ะทุกคน คือตอนนั้นจากที่กำลังง่วงนอนอยู่แบบตาสว่างทันทีเลย รู้สึกว่าวันนี้คุ้มที่เจอคนหล่อ ไม่รู้อะเราว่ามองคนหล่อแล้วมันสดชื่นนะคะ อ่ะ เสร็จส่วนหัว มาต่อที่จุดเล็กๆ เอาสีเหลืองละกัน แทน เรารู้สึกว่าไม่ได้ระบายนาน เราก็รู้สึกว่าระบายไม่เป็นเนาะ เรารู้สึกเราระบายไม่เป็น มันไม่ไปทางเดียวกันอะ ทีนี้ผมจะเอาสี น้ำตาล น่าจะเข้ามั้ง เอ้ย อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลเว้ย มัน มืด ได้ผมสีม่วงเฉย หยิบผิด นึกว่าน้ำตาล แสงมันไม่พอเงาเราบังกล่องสีแล้ว เรามองไปเรานึกว่าสีม่วงเป็นสีน้ำตาล อะ แม่นางผมม่วง โอ้ finish look ของวันนี้นะคะ สาวผมม่วง ผ่านไหมทุกคน 18 บาทนะคะ สมุดเล่มนี้ก็ ถ้าอยากมี การคลายเครียด หลังเลิกงานก็ จิ้มลิงก์เลยค่ะ นี่ บาย